Lava เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟ เมื่อภูเขาไฟมีพลังจึงทำให้เกิดการปะทุขึ้นของภูเขา ทำให้หินหนืดที่อยู่ภายในแผ่นเปลือกโลกชั้นในซึ่งประกอบไปด้วยธาตุต่างๆ ที่รวมตัวกันเป็นของเหลวที่รู้จักกันในนามของแมกมา นักวิทยาศาสตร์พบว่าส่วนประกอบของหินหนืดเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่ จะทำให้ภูเขาไฟระเบิด แต่ละครั้งมีลักษณะความรุนแรงแตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อมีภูเขาไฟระเบิดขึ้น สิ่งที่ถูกดันผ่านชั้นเปลือกโลกออกมาก็จะมีสถานะเป็นของเหลว ของแข็ง และก๊าซ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วิทยาศาสตร์มหัศจรรย์แสนหรรษา
เพิ่มปัญญา เพิ่มความคิดทุกแห่งหน
สร้างความสุขสร้างความคิดให้ทุกคน
สุขเลิศล้นมหัศจรรย์แซโชว์
ไซโชว์ค่ะ เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าปล่องภูเขาไฟเกิดขึ้นได้อย่างไร
มันจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราจะได้มาเห็นอยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้
งั้นก็เรางั้นเราก็มาดูกันเลย Lava จากปล่องภูเขาไฟค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมา
ทำ Lava ภูเขาไฟค่ะ
และอุปกรณ์ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ น้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจาน ดินน้ำมัน สีผสมอาหาร สีแดงนะคะ แล้วก็โซดา สุดท้ายก็คือผงฟูค่ะ เรามาเริ่มทดลอง
Lava ภูเขาไฟกันเลยนะคะ
Lava ภูเขาไฟนะคะ อันดับแรกใส่ น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ลงไป ต่อมาใส่สีผสมอาหารนะคะ และเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ พอประมาณ ตามด้วยผงฟูค่ะ จากนั้น แล้วก็เราก็ใส่น้ำยาล้างจานลงไปอีกรอบ แล้วก็ผงฟูค่ะ ท้ายเติมด้วยโซดา และจะเกิดเป็นภูเขาไฟ Lava ของเรานะคะ จะสังเกตว่าภูเขาไฟของเราค่อยๆปะทุขึ้นมานะคะ
ค่ะเมื่อเรานำน้ำส้มสายชูผสมกับกับผงฟูจะทำปฏิกิริยากับน้ำยาล้างจานทำให้เกิดฟองก๊าซซึ่งจะเกิดแรงดันโดยแรงดันนี้ทำให้ของเหลวที่อยู่ในในของในแบบจำลองที่เราทำขึ้นมา ที่เหมือนกับภูเขาไฟค่ะ ก็เปรียบเสมือนกับภูเขาไฟระเบิดเมื่อหินหนืดเกิดความร้อน จะเกิดแรงดันทำให้ภูเขาไฟระเบิดขึ้นค่ะ